ในโลกดิจิทัลที่หมุนไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แพลตฟอร์ม e-commerce หรือธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนค่ะ รวมไปถึงกลายเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ก็สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าของเศรษฐกิจได้ วันนี้ Data Connext โดยออม สุภนิดา จะพาไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงเป็นภูมิภาคที่มีการเติบโตของตลาด e-commerce อย่างต่อเนื่องนะคะ เห็นได้จากรายงาน E-commerce in Southeast Asia in 2024 โดย Momentum Works รายงานว่ามูลค่าของการซื้อขายรวมของแพลตฟอร์ม e-commerce ชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 1.14 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2023 โดยเพิ่มขึ้น 15% จากปี 2022 ค่ะ เวียดนามและไทยเป็นตลาดที่ e-commerce เนี่ยนะคะเติบโตเร็วที่สุด ในขณะที่อินโดนีเซียยังคงเป็นตลาด e-commerce ที่ใหญ่ที่สุดคิดเป็น 46.9% ของมูลค่าการซื้อขายรวมในภูมิภาคค่ะ ธุรกิจ e-commerce อย่าง Shopee เนี่ยก็ยังคงเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ที่ครองส่วนแบ่งมากที่สุดในทุกประเทศ โดยรักษาส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 48% ในขณะที่ TikTok Shop เติบโตขึ้นเกือบ 4 เท่าของ GMV ประจำปีสู่ 16.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่เข้าซื้อ Tokopedia ธุรกิจ e-commerce สัญชาติอินโดนีเซียทำให้ TikTok Shop นะคะกลายเป็นแพลตฟอร์ม e-commerce ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยล่ะค่ะ Lazada ประเทศไทยฉายภาพมูลค่าตลาด e-commerce 6 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบว่าอินโดนีเซียมีมูลค่าตลาดสูงสุดในภูมิภาค ตามมาด้วยไทย ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตลาด e-commerce ของไทยเนี่ยมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของตลาดในภูมิภาค ทางที่จำนวนประชากรของไทยอยู่ลำดับที่ 4 ของตลาดอาเซียน ส่วนอันดับที่ 3 เป็นของเวียดนามและฟิลิปปินส์ค่ะ อันดับที่ 4 มาเลเซีย และอันดับที่ 5 สิงคโปร์ ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจ e-commerce ของอินโดนีเซียมีมูลค่าการตลาดสูงสุดเนี่ยนะคะ มาจากการที่ประชากรในประเทศกว่า 280 ล้านคน หรือ 4 เท่าของประชากรไทย มากเป็นอันดับ 1 ของอาเซียน และเป็นอันดับ 4 ของโลก อีกทั้งประชากรกลุ่มใหญ่ยังเป็นชนชั้นกลางในวัยทำงานนับว่าเป็นกำลังสำคัญค่ะ ในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจภายในประเทศ ซึ่งนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่าในอีก 10 ปีข้างหน้านะคะ ตลาด e-commerce ของอินโดนีเซียจะคิดเป็น 40% ของทุกประเทศในอาเซียนรวมกันเลยค่ะ โดย Shopee สามารถครองตลาดอินโดนีเซียได้เป็นเบอร์ 1 ด้วยส่วนแบ่งตลาดที่วัดจากยอดซื้อของออนไลน์ทั้งประเทศกว่า 36% Tokopedia ของอินโดนีเซียมาเป็นเบอร์ 2 ยอดซื้อราว 35% ส่วน Lazada ตกมาเป็นเบอร์ 3 ค่ะ ด้วยส่วนแบ่งตลาดราว 10% ค่ะ และสำหรับประเทศไทยนะคะ ความน่าสนใจอยู่ที่เราเป็นประเทศที่มีอัตราการเติบโต Double Digit หรือเปอร์เซ็นต์การเติบโตที่เป็นตัวเลข 2 หลัก ซึ่งตลาด e-commerce ไทยค่ะ โตเฉลี่ย 20% ต่อปี ซึ่ง Lazada ประเทศไทยวิเคราะห์ว่ามาจาก 2 ปัจจัยหลักค่ะ นั่นก็คือ 1. ความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานทั้งโลจิสติกและระบบชำระเงินที่มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ และ 2. ผู้บริโภคไทยมีความสามารถและความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีและการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในประเทศอยู่ในเกณฑ์ที่สูงค่ะ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะทำให้การช็อปออนไลน์เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนไทยค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อเทียบกับอินโดนีเซียค่ะ แม้ประเทศไทยจะมีมูลค่าการตลาดน้อยกว่า แต่อินโดนีเซียอาจไม่ใช่คู่แข่งด้าน e-commerce ของไทย แต่คือตลาดแห่งโอกาสค่ะที่นักธุรกิจ e-commerce ไทยไม่ควรพลาด e-commerce ไทยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญ โอกาสมีมากมาย แต่ความท้าทายก็มากเช่นกัน การเติบโตในตลาดนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่แค่ราคาหรือตัวสินค้าเท่านั้นนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ และการปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและพฤติกรรมผู้บริโภคด้วยนั่นเองค่ะ โลกดิจิทัลเป็นทั้งโอกาสและบททดสอบสำคัญสำหรับธุรกิจยุคใหม่ แล้วคุณล่ะพร้อมสำหรับโลกของ e-commerce แล้วหรือยัง ชอบเรื่อง Data แบบนี้นะคะ ติดตามที่ dataconnext.prd.go.th ได้เลยค่ะ